สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีอุ่นแล้วโบทออกมานั่งข้างหลังบ้านได้แล้วนะคะ วันนี้โบทมีเรื่องจะมาคุยกันหนึ่งเรื่อง คุยกันครั้งละหนึ่งเรื่องก็พอเนอะ มีใครบ้างที่เป็นคนที่ขี้เกรงใจ แล้วก็เกรงใจในกรณีที่ เราเนี่ยเป็นคนที่ถูกขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เราเนี่ยเกรงใจที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่สะดวกที่จะทำให้กับบุคคลที่มาขอให้เราทำ เป็นไหม <laughs> แล้วก็เป็นแบบที่หลายๆคนบ่นกัน เวลามีคนมาขอยืมตังค์ ตอนที่เขามายืมเนี่ย ขอร้องเรากราบกรานเราทำได้ดีทุกสิ่งอย่างแบบดีพูดจาหวานดี ทุกอย่างดีหมดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยให้เงินยืมให้ตังค์ยืม แต่พอยืมเราไปแล้วเนี่ย ไอ้ตอนที่เราจะไปทวงเขาเนี่ยแสนยากเย็นเราก็เกรงใจที่จะไปทวงเขา แล้วเราก็มาบ่นว่าเราทวงเงินเขาไม่ได้สักที ประมาณนี้เป็นไหม เป็นใช่ไหม <laughs> การที่เราเนี่ยเป็นคนดี เราก็มีความรู้สึกเกรงใจในสิ่งที่เราเป็นผู้ที่ถูกขอให้ยื่นมือเข้าไปช่วยไปเจือจุนเขา แต่เราดันเกรงใจ มันก็จะมีกรณีที่ถ้าเราไม่สะดวก คือไม่ใช่ไม่เต็มใจนะ คือไม่สะดวกที่จะทำ แต่เราไม่อยากที่จะปฏิเสธ เพราะเราเกรงใจเขา <laughs> เราจะเกิดความทุกข์ <laughs> พอเราเกิดความทุกข์แล้วเนี่ย เราก็เหมือนกับไม่เต็มใจที่จะทำ มันเป็นภาระขึ้นมาให้เราไง เราก็พิจารณาเอาสิว่าถ้าเราทุกข์เราจะเกรงใจที่จะปฏิเสธเขาไหม บางทีบอสพูดพูดไปแล้วบอสว่าฟังดูแล้วมันมันเพี้ยนเพี้ยนประหลาดประหลาดอยู่นะบอสไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีจากสิ่งที่บอสได้คุยกับเพื่อน กับสิ่งที่บอสเห็นใน Facebook เนี่ยเป็นสังคมดีๆเลย เขามาโพสต์กันแล้วก็มีการพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไง ถามว่าโบทเคยทำไหม เคยเป็นไหม เคย แต่โบทเปลี่ยนไปแล้ว ตัวโบทเองก็ไม่ได้รู้ตัวเองทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่โบทไปกระทำกับคนอื่น มันจะไปทำให้เขารู้สึกเกรงใจที่จะปฏิเสธป้าโอ๊ตไหมอันนี้ไม่รู้ตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ยคอยคิดและพิจารณาให้ดีๆว่าสิ่งที่ป้าโอ๊ตทำเนี่ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นโดยที่ไปทำให้เขาเกิดความเกรงใจที่จะปฏิเสธป้าโอ๊ตไงหลายๆครั้งยกตัวอย่างโบจะฝากเพื่อนซื้อของที่ไทยกลับมาให้โอ๊ตหน่อยหรือโบจะฝากเพื่อนหิ้วของจากที่นี่ไปที่ไทยหน่อยเนี่ยโดยทั่วไปที่โบทำโบจะเอ่ยปากเอาไว้ก่อนแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะคะส่วนน้อยที่โบจะตกลงฝากแต่ส่วนใหญ่โบจะยกเลิกว่าเออไม่ต้องแล้วเดี๋ยวโบจะทำเองได้เองยกตัวอย่างเช่นการที่โบจะอยากได้ของอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไทยกลับมาเนี่ยโบจะบอกเพื่อนช่วยดูอันนั้นอันนี้ให้หน่อยนะถ้าไม่เจอถ้าไม่ได้แบบไม่ต้องแบบตั้งใจไปไปซื้อให้โบเลยถ้าเกิดไปแล้วเจอช่วยเอามาให้หน่อยแต่ถ้าไม่ได้ไปแล้วไม่เจอก็ไม่ต้อง หรือหลายๆครั้งโบก็บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วเดี๋ยวให้ที่บ้านเขาส่งมาให้กับอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อป้าโอ๊ตเนี่ย จะต้องการฝากให้เพื่อนเอาของมาให้หน่อย หลายๆครั้งโบก็จะบอกเพื่อนว่าเออไม่ต้องแล้วนะ ป้าโอ๊ตเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปได้คือโบจะทำแบบนี้เพราะว่าโบจะนึกถึงเพื่อนนึกถึงคนอื่นก่อนว่าการที่เขาไปแบบนั้นน่ะอย่างเพื่อนจะกลับไทยเขาก็ต้องมีการขนของเขากลับมาหรือยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีลูกเด็กเล็กแดงเขาก็ต้องดูแลลูกกระเตงลูกคือโบจะคอยคิดตรงนี้ตลอดไงแต่เมื่อก่อนถามว่าคิดไหมเมื่อก่อนเลยนะก็คิดแต่น่าจะคิดน้อยไปนิดนึงปัจจุบันเนี่ยโบจะคิดเยอะเพราะว่าตัวโบเองก็ไม่รับฝากอะไรใครๆทั้งสิ้นคือโบจะพิจารณาเป็นกรณีแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ไม่รับฝากอะไรใครหนึ่ง เวลาโพสไปอ่ะไม่อยากที่จะมาคอยกังวลว่าเออจะต้องไปหาของชิ้นนั้นชิ้นนู้นชิ้นนี้ให้เพื่อนไง กับสองไม่อยากที่จะเพิ่มภาระให้ตัวเองว่า ถ้า หิ้วไปให้เขาสมมุติหิ้วกลับจากที่นี่ไป แล้วเกิดมันติดปัญหาว่าทางศุลกากรตรวจเติดแล้ว เอาไปไม่ได้มันต้องทำลายเสียหายของเขาก็พังเราก็ซวยอีกคือทั้งๆที่มันไม่ใช่เป็นความผิดเราความรู้สึกว่ามันก็จะรู้สึกแย่เหมือนกันว่าเออเอาของเขาไปแล้วมันจะไม่ดีอะไรประมาณนี้โบก็จะนึกไปก่อนเพราะฉะนั้นโบก็จะเลือกที่ปฏิเสธไปเลยโบจะไม่เกรงใจคนที่เขาไม่เกรงใจโบเหมือนกันแล้วก็โบก็จะคุยกันให้รู้เรื่องแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ โบก็จะปฏิเสธไปเลยตรงๆนะคะจะไม่มีแบบคิดเออเกรงใจเขาหรือสงสารก็มันก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะเพราะมันเคยมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังอีกว่า ฝากกันซื้อของมีเพื่อนมาฝากฉันซื้อ แล้วเวลาผ่านไปแล้วฉันก็ไม่เห็นเขาจะมาถามหาว่าจะเอาของไม่เอาของ แล้วเงินฉันก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยก็มีอ่ะ เพื่อนป้าโอ๊ตจะมาให้ป้าโอ๊ตฝากเออไปซื้อนั่นนี่ที่นี่ที่อเมริกาให้หน่อยอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วป้าโอ๊ตจะบอกเขาว่าเอาเป็นว่าซื้อทางออนไลน์แล้วกันสั่งส่งมาที่บ้านก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะส่งต่อไปให้อย่างนี้ได้ แต่ถ้าจะให้ออกไปหาซื้อให้เนี่ยไม่ไป เพราะว่าโป๊ก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่งซื้อที่ไหน เพราะที่ที่โป๊อยู่มันไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่ที่มีของช้อปปิ้งพวกนี้ และอีกอย่างหนึ่งโป๊ก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบจะไปช้อปปิ้งของที่เขาฝากซื้ออย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นของที่โป๊รู้แหล่งโป๊ไม่ปฏิเสธเลย แต่ต้องโอนเงินมาให้ก่อน อะไรทำนองนี้แหละ ฝากหาของฝากหิ้วของก็อย่างที่เล่าไปนะ ถ้าเราเกรงใจเขา เราก็ เป็นภาระให้ตัวเอง มันมันอาจจะไม่ถึงกับทุกข์อะแต่มันเป็นภาระให้ตัวเอง ก็อย่าไปทำดีกว่า หรือ ถ้าเกิดว่าเราไปให้ใครทำอะไร แล้วเราไปสร้างภาระให้คนอื่น มันเป็นภาระให้คนอื่นก็อย่าไปทำจะดีกว่า เข้าใจว่า ความคิดมุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะนะ บางคนเขาก็ ก็ฉันเป็นคนขี้เกรงใจไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไง แล้วก็มาเกิดภาระให้กับตัวเอง ตัวเองก็มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้อ่ะเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวต่อการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ซึ่งมันเป็นของคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะ ก็ลองลองฟังแล้วก็สะท้อนไปถึงตัวเองดูว่าตัวเองเป็นแบบไหน แล้วตัวเองเลือกที่จะตัดสินใจทำยังไง อย่างป้าโอ๊ตเนี่ยป้าโอ๊ตจะเลือกที่จะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปตรงๆเลย หรือ ถ้าตอบรับก็ตอบรับด้วยความเต็มใจ แต่มันก็ต้องพอเหมาะพอควรไม่ใช่บางคนเห็นเราดี ก็จะคิดว่าเราไม่รู้สึกอื้ออึง รำคาญ หรือ เรามีความไม่สะดวกแต่เราไม่พูดให้เขารู้ หลายๆครั้งอ่ะ กับบางคนอ่ะปก็คิดว่าเออพูดตรงๆไปก็ดีแต่กลายเป็นว่าเขารับไม่ได้ กับบางคนไม่พูดให้รู้ก็กลายเป็นว่าอ้าวทำไมไม่บอกให้รู้กันตรงๆตรงไปตรงมาเราคนนึงไม่สามารถที่จะไปเข้าใจทุกๆคนได้อยู่แล้ว เราก็พิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันเหมาะสมแล้วไง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราอ่ะ ก็ต้องคิดให้ได้ด้วย แต่ถ้าคุณคิดไม่ได้ว่าความเกรงใจ มันพอเหมาะพอควรแค่ไหนอ่ะ เมื่อคุณถูกคนปฏิเสธไปอ่ะ มันก็สมควร แต่ว่าคุณก็ไม่รู้ตัวเอง อย่างป้าโอ๊ตอ่ะ เวลาถ้าใครมาบอกป้าโอ๊ตว่าสิ่งที่ป้าโอ๊ตขอให้เขาช่วยให้เขาทำ แล้วเขามาปฏิเสธว่าไม่สะดวก ป้าโอ๊ตจะไม่ถามรายละเอียดแล้วนะ ไม่สะดวกคือจบ แต่กับบางคนเราบอกว่าเราไม่สะดวกก็ยังพยายามคะยั้นคะยอตื้ออยู่นั่นแหละ อันเนี้ยคุณคนที่คะยั้นคะยอตื้ออ่ะ คุณลองย้อนกลับไปที่ตัวเองสิว่า คุณ คิดเกรงใจเขาหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่สะดวกแล้วคุณยังไปคะยั้นคะยอเขาอยู่ได้อย่างเงี้ยนะ เพราะว่าป้าโอ๊ตในอดีตมีคนที่มาขอให้ป้าโอ๊ตทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้ครั้งหนึ่งคือป้าโอ๊ตก็คิดว่าเออครั้งหนึ่งมันน่าจะโอเคก็ทำให้ทั้งๆที่ป้าโอ๊ตก็ออกไปข้างนอกด้วยตัวเองไม่ได้นะตอนนั้นก็หาทางทำให้แล้วเขาก็ มาติดต่อให้เราทำให้อีก จนในที่สุดเราก็รู้สึกอึดอัด แต่เราก็ไม่อยากบอกเขาเพราะว่า เราก็คิดว่าเออเขาอ่ะอันนั้นตอนนั้นที่โป๊ตยังแบบยังคิดคิดเกรงใจคนอื่นที่มาให้เราทำให้ขอความช่วยเหลือเราแล้วเราเกรงใจเขาไงแล้วเราก็ไปเอาภาระไปให้อีกคนนึงต่อเพราะเราทำให้เขาไม่ได้แต่เราดันรับปากไปอย่างเงี้ย แล้วสุดท้าย เขาก็ไปเหมือนแบบป้าโอ๊ตบอกเขามั้งป้าจำไม่ได้นะแล้วเขาก็บอกว่าเออทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าทำไม่ได้ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเออช่วยเหลือกันนึกว่าครั้งเดียวแล้วก็จบไงมันกลายเป็นไม่จบไงอย่างเงี้ยมันก็ในมุมมองป้าโอ๊ตอะป้าโอ๊ตมองว่า เขามาเอาเปรียบเราแต่คนที่เขาเป็นคนกระทำอ่ะเขาไม่รู้ตัวว่าเขามาเอาเปรียบเราอยู่อย่างป้าโอ๊ตเองเนี้ยป้าโอ๊ตก็จะมองสิ่งเหล่านี้จากคนอื่นว่าเออสิ่งที่ป้าโอ๊ตทำอ่ะ มันเป็นการเอาเปรียบคนอื่นไหมคือป้าโอ๊ตก็ พยายามมันต้องเป็นความพยายามเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้รู้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราคิดว่าเราไม่ได้เอาเปรียบเขาแต่เขาอ่ะ ยังคิดว่าเราไปเอาเปรียบเขาอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ไงพิจารณาตัวเองกันให้ดีๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกได้ว่าเออตัวเองเป็นแบบไหนยังไงอ่ะถ้ามันไม่ดีอ่ะคุณก็ปรับปรุงก็ดีนะแต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบที่ดีอยู่แล้วอ่ะคุณก็ทำดีต่อไปนะคะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ